เมื่อทรัพยากรสัตว์น้ำลดน้อยลง ชาวประมงในชุมชนบ้านทะเลน้อยต้องเปลี่ยนอาชีพหรือย้ายไปทำงานที่อื่น ชุมชนกำลังเกิดปัญหา สาเหตุเป็นเพราะอะไร ติดตามจากนักข่าวพลเมือง ในชุมชนทะเลน้อย ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำ ชาวบ้านแถวนี้มีอาชีพประมงมาเป็นเวลายาวนาน โดยชาวบ้านจะวางล้อม ดักกัด วางอวน และดักไซเป็นส่วนใหญ่ สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนมากมาย แต่ปัจจุบันความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำเหลือน้อยลง
ถ้าเมื่อก่อนปลาอย่างมากว่านี้ไงลูก
อืม
ตาทำใจใจนี้มาจีบนี้มา แกทำสิบปีแล้วนี่แต่ตาทำ
อ๋อ
แต่ว่าแต่เด็กเด็กมั่งปลาเด็กเด็กมั่งตาเด็กทำใช่นะ วันหนึ่งตั้งสองสามสี่พันห้าพันต่อละวัน
แต่ทุกวันนี้ประมงมันไม่ค่อยทำกันเนี่ย
อืม
แบบว่าทำไม่พอกิน ซึ่งอันไปไปทำแบบขาควายเลยแบบนี้นะ
สาเหตุที่ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำเหลือน้อยลง ก็เกิดจากการทำประมงที่เกินความสามารถของทะเลที่จะรองรับได้ และการดัดแปลงระบบนิเวศให้เปลี่ยนไป
แต่คนเล่มเตียน
อืม เตียนมันเตียนอะไรก่อนนะ
อ่าซึ่งความหมุนเวียนของน้ำมันมันทำให้เสียเนี่ย
อืม
เพราะว่าก็ตั้งไอ้ ชลประทาน
อืม
อืม
ซึ่งก็ตั้งมันก็ไปตั้งตีริมตรงนู้ก็ไม่ตั้งตีเนื้อน้ำสุดแต่เนื้อน้ำสุดก็คือความหมุนเวียนของน้ำมันยังเหมือนเดิม
ครับ แต่นี่
มันก็ก็ก็ไม่รู้ช่วยปลื้มตีนูก็มันไม่ใจมื่นครอบครัวที่อะตีชนประทานนั้นแต่ว่ามันไปเลี้ยงก็ไว้
มัน อ๋อครับ
ซึ่งนั่นเลยกลายเป็นว่าทะเลนี้มันเป็นอัมพาต
เมื่อสัตว์น้ำลดลง แต่มีชาวประมงเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชาวประมงขาดรายได้ และต้องผันตัวเองไปทำอาชีพอื่น เช่นค้าขาย รับจ้าง ต่อไปหากทะเลน้อยไม่มีสัตว์น้ำให้จับ ชาวประมงคงผันตัวเองไปทำอาชีพอื่นกันหมด แล้วเมื่อนั้น ชุมชนชาวประมงในทะเลน้อย และอาชีพประมงจะมีอีกต่อไปหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับทุกๆฝ่ายที่มีหน้าที่ช่วยกันอนุรักษ์และดูแลรักษาสัตว์น้ำเหล่านี้ไว้ นักข่าวพลเมืองเยาวชน อุดมนิว จังหวัดพัทลุง รายงาน